ฝ่าบาทจักรวรรดิตะวันออกในปัจจุบันมีมากกว่าจักรวรรดิตะวันตกในสมัยก่อนที่จุดสูงสุดแห่งความรุ่งโรจน์ เราไม่ใช่คู่ต่อสู้ของพวกเขาในตอนนี้เราไม่ควรทำอะไรในขณะที่กำลังโกรธ ตามที่คาดหวังของราชาแห่งซาก้าตรงไปตรงมามากทีเดียว
เขาสามารถปล่อยวางอารมณ์ของเขาได้ ลาทีเออเจ้าเปลี่ยนไปแล้วจริงๆ
ข้าพเจ้าได้ยินชื่อเสียงอันดีงามของท่านมานานมากแล้ว องค์ชายอีรัส หลังจากที่ข้าได้เข้าเฝ้าด้วยตนเอง ข้าพเจ้าขอยืนยันว่าท่านมีกิริยามารยาทที่งดงาม ฝ่าบาทเนี่ย แม้ว่าท่านจะเป็นชาย แต่ท่านก็มีใบหน้าเหมือนกับน้องสาวของท่านฝาแฝดนะเป็นประเภทที่น่าสนใจจริงๆ ข้าและน้องสาวของท่านมีการพบปะกันที่สวยงามและน่าจดจำซึ่งน่าเสียดายและน่าสงสารปานนา เฮเลนาชื่อของเธอคือเฮเลนา
ที่น่าจดจำงั้นเหรอฮะ เจ้านี่จำชื่อฉันไม่ได้ด้วยซ้ำขอแค่ให้ฉันได้หมัดหนึ่งหมัดไปที่เขา
อ้าวไม่ว่าในกรณีใดได้โปรดให้ข้าได้ยกแก้วเพื่อรำลึกถึงเฮเลนาผู้ล่วงลับของเราเถิด
เนี่ยทำอะไรบางอย่างกับไวน์สองแก้วนี้ ฉันควรจะเลือกอันไหนดีนะ
ข้าพเจ้าขอโทษอย่างจริงใจฝ่าบาท ข้าพเจ้าดื่มไวน์ไปพอสมควรแล้ว ในขณะที่รำลึกถึงน้องสาวของข้าพเจ้า ข้าได้ถึงขีดจำกัดแล้ว ดังนั้นโปรดให้ข้าได้ดื่มกับท่านในครั้งหน้าเถิด โอ้ น่าเสียดาย นี่เป็นไวน์ชั้นดีจริงๆนะ
ความทรงจำของเฮเลนาควรจะคงอยู่ในอดีต ถ้าอีลัสอยู่ที่นี่แล้วก็ ฉันแน่ใจว่าเขาจะทำแบบเดียวกัน โอ๊ย
งูน้อยตัวลอย เจ้ากล้าดีได้เช่นไร มาทำแขกผู้มีเกียรติของข้า ข้าจะลงโทษเจ้าทีหลังแน่นอน องค์ชายอีรัสข้าพเจ้าจะไปกับท่าน เพื่อทำแผลให้ท่านเอง ขอบพระคุณสำหรับความเมตตากรุณาของท่าน นี่เป็นเพียงแค่เศษเสี้ยวเท่านั้น ข้าพเจ้า ข้าจะไม่ทำให้ท่านลำบาก
ฉันกำลังจะสูญเสียความแข็งแกร่งนี่เป็นเพราะพิษงูหรือเปล่านะ ฉันกำลังจะไหม้ฉันต้องออกจากที่นี่ เลย
นี่ตาของเจ้าแล้ว นี่มันไม่ค่อยมากเลยนะ
เสียงของฉันไม่มีอะไรออกมาเลย ความคิดของฉันเริ่มจะมึนงงแล้ว ฉันเริ่มคิดไม่ออกแล้ว
องค์ชายอีลัส ท่านทรงสบายดีไหม ทหารของท่านกำลังอยู่ในช่วงพักดื่ม เขากำลังสนุกสนานอยู่ ทำไมท่านต้องไปรบกวนเขาด้วยล่ะ มาด้วยกันเถอะ ข้าจะทำให้แน่ใจว่าท่านได้รับการรักษา
ไม่นะ
นั่นคือเนียกับอีลัสนี่ ตามที่คาดไว้จากองค์ชายตะวันตกผู้ซึ่งไม่รู้เรื่องราวทางโลก รูปลักษณ์อันบริสุทธิ์ไร้ที่ติของท่านนั้น กำลังล่อลวงให้ข้าแปดเปื้อนท่าน
ไม่นะ
ใครตรงนั้นกล้าดียังไง ฝ่าบาทเนี่ยโปรดทรงยับยั้งชั่งใจบ้างเถิด องค์ชายอีลัสไม่ใช่คนที่จะวางมือบนตัวได้ ท่านพักผ่อนที่นี่ได้ ข้าจะไปพาทหารของท่านมา
อย่าไปนะ ข้ารู้สึกร้อนมาก อย่านะ อย่าทิ้งข้าไว้คนเดียวที่นี่
โปรดทรงตั้งสติไว้เถิด องค์ชายอีลัส เนี่ยทำอะไรบางอย่างกับท่าน เขาให้อะไรกับท่านหรือ
ช่วยข้า ร่างกายของข้ารู้สึกแปลกๆมาก